พ่อบ้านจักรพรรดิปีศาจตอนที่ 452 ไม่อย่างนั้นแล้วข้าจะพาพวกขี้แพ้พวกนี้มาด้วยทำไมกันล่ะ เพื่อถ่งแข้งถ่งขาข้าอย่างนั้นเหรอ ถ้างั้นทำไมกัน นั่นน่ะคือภารกิจของพวกเขา เพื่อบอกข่าวเรื่องนี้ให้กับจักรพรรดิรู้ยังไงล่ะ ตั้งแต่ก่อนที่ตระกูลหลัวจะแข็งแกร่งขึ้นจนถึงทุกวันนี้ องค์จักรพรรดิให้เจ้าพวกนี้เป็นหนอนบอนไส้มาอยู่ในตระกูลของพวกเรา นั่นคือสาเหตุว่าทำไมข้าถึงได้ให้ผู้อาวุโสเลยคอยจัดการดูแลพวกเขาอยู่ตลอดเวลา เพื่อให้พวกเขารายงานเฉพาะสิ่งที่พวกเราต้องการให้เขารายงาน หลังจากที่พวกเราดูแลพวกเขามาเป็นระยะเวลานาน ในที่สุดพวกเขาก็มีประโยชน์กับพวกเราสักทีในการรายงานเรื่องนี้ไปยังองค์จักรพรรดิ ทำไมกันล่ะ ตอนนี้องค์จักรพรรดิกำลังหมายหัวท่านอยู่ไม่ใช่หรือไง ถ้าเกิดว่าตระกูลจักรพรรดิร่วมมือกับตระกูลอุปราชแล้วก็มาที่นี่แล้วล่ะก็ พวกเราจะต้องซวยแน่ๆผู้อาวุโสลีที่ท่านพูดมันถูกแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นนะ องค์จักรพรรดิไม่ได้หมายหัวข้าแค่คนเดียวเท่านั้น แต่เขาหมายหัวทุกคนเลยแหละ โดยการที่เขาเลือกเส้นทางที่โดดเดี่ยวทำให้ทุกๆคนบนโลกนี้ถือว่าเป็นศัตรูของเขา ไม่ว่าจะเป็นทั้งในราชสำนักหรือว่าที่โลกภายนอก ผู้อาวุโสลีท่านคิดว่าเขาต้องการสังหารใครมากที่สุดในตอนนี้ แน่นอนว่าต้องเป็นท่านสิ เขาถึงขนาดอนุญาตให้เจ็ดตระกูลใหญ่ใช้คำสั่งชำระล้างปีศาจได้เลยนะ <laughs> ผิดแล้วล่ะ เขาต้องการจัดการตัวหมากหลายๆตัวเลยต่างหากล่ะ การที่เขาจัดการข้าแค่เพียงคนเดียว มันจะช่วยเปลี่ยนแปลงอาณาจักรแห่งนี้ได้ยังไงกัน เพราะว่าหลังจากนั้นตระกูลอุปราชก็จะสามารถรวบรวมตระกูลใหญ่ได้ และกลายเป็นกลุ่มพลังที่แข็งแกร่งและก็ทรงอำนาจที่สุด อยู่ภายนอกราชสำนัก และเป็นภัยคุกคามที่ใหญ่หลวงที่สุดต่อเขา ในขณะเดียวกันที่ข้างในราชสำนักชิวเกฉางเฟิงเองก็ต่อต้านเขาทุกๆทางที่เป็นไปได้ นี่เป็นสิ่งที่เขาต้องการจะหลีกเลี่ยงมากที่สุด เพราะงั้นหลังจากที่เขารู้ว่าพวกเรามาทำอะไรที่นี่แล้ว เขาจะไม่มาจัดการกวาดล้างพวกเราหรอกนะ แต่ว่ากลับกันเขาอาจจะลงมือช่วยข้าด้วย อ๋อ จะช่วยท่านอย่างนั้นเหรอ อ๋อสมองข้าเริ่มตามไม่ทันแล้ว ถูกต้องแล้ว ข้าจะยังตายไม่ได้ เพราะถ้าไม่อย่างนั้นล่ะก็ตระกูลอุปราชก็จะสามารถขึ้นเป็นใหญ่ได้อย่างอิสระ พวกเราเพิ่งได้ข่าวมาว่าเขาได้ส่งมังกรศักดิ์สิทธิ์ไปยังตระกูลอุปราชเพื่อให้ความช่วยเหลือ การให้ความช่วยเหลือมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าจริงๆแล้วที่เขาส่งมังกรศักดิ์สิทธิ์มาเพื่อบีบบังคับให้ตระกูลอุปราชต้องมาต่อสู้กับพวกเรา เขาไม่ต้องการให้พวกเราแค่มัวดูท่าทีกันอยู่เหมือนกับที่ผ่านๆมา ในตอนที่ข้าเริ่มลงมือที่นี่ตระกูลอุปราชยังแข็งแกร่งกว่าพวกเรา เพราะงั้นพวกเขาจึงเริ่มลงมือเร็วกว่าข้า และในตอนนั้นเองความช่วยเหลือที่ว่านั่นจะเป็นตัวคอยถ่วงแข้งถ่วงขาตระกูลอุปราชเอาไว้ทำให้พวกเราพอมีเวลาที่จะเสริมสร้างพลังและความแข็งแกร่งของพวกเราและสามารถมาต่อสู้กับตระกูลอุปราชแบบสูสีได้ มันเป็นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับจักรพรรดิในการเขมือบตระกูลทั้งสองไปพร้อมๆกัน ถึงแม้ว่าข้าจะปล่อยให้เจ้าแก่โง่พวกนั้นคอยรายงานเรื่องพวกนี้ให้กับองค์จักรพรรดิทราบ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วมันก็เป็นเหมือนกับการที่ข้าบอกเขาว่าข้าได้เริ่มลงมือแล้วในการช่วยกำจัดหนามยอกอกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขานั่นก็คือเจ็ดตระกูลใหญ่นั่นเอง แล้วเรื่องนี้มันจะทำให้เขาพึงพอใจเป็นอย่างมากแน่ๆและข้าเชื่อว่าเขาจะต้องบอกเฟิงชิวไปให้คอยถ่วงแข้งถ่วงขาตระกูลอุปราชไว้ในการที่พวกเขากำลังเริ่มลงมือโจมตีเหล่าพันธมิตรของพวกเรา ในขณะเดียวกันมันก็จะทำให้พวกเรามีเวลาในการนำศพพวกนี้กลับไปขัดเกลาแล้วก็ใช้งานนั่นเป็นทั้งหมดที่พวกเราต้องการ และเมื่อศพพวกนี้พร้อมใช้งานเมื่อไหร่แล้วก็จะไม่มีใครในอาณาจักรเทียนหยูที่จะสามารถต่อต้านพวกเราได้ และอาณาจักรนี้มันจะต้องตกเป็นของพวกเรา <laughs> องค์จักรพรรดิคอยคำนวณการเดินหมากต่างๆบนกระดานอยู่เสมอแต่ว่าเขากลับมองข้ามการเดินหมากที่สำคัญของข้าไป และนี่มันจะกลายเป็นจุดจบของเขา
อ๋อ พ่อบ้านโจ ถึงแม้ว่าข้าจะเป็นคนที่ถนัดแต่การใช้กำลังและก็ไม่ค่อยเข้าใจสิ่งที่ท่านพูดนักแต่ท่านคงหมายถึงว่าท่านใกล้จะได้รับชัยชนะแล้วใช่ไหม ฮ่าฮ่าฮ่านั่นก็ดีเลยพวกท่านต่างวางแผนกันเหมือนกับมันเป็นเกมง่ายๆเท่านั้นแหละ ถ้าเกิดว่าข้ามีกองกำลังของข้าเองแล้วล่ะก็ข้าคงจะโดนท่านเล่นงานไปเรื่อยๆจนถึงวาระสุดท้ายของข้าแน่ๆฮ่าฮ่าฮ่า
10 วันต่อมา
เอาศพพวกนี้กลับไปยังตระกูลซะ เข้าใจแล้วครับ ส่วนพวกเจ้าไม่ต้องไป อ๋อ ข้ามีภารกิจอย่างอื่นให้กับพวกเจ้า ภารกิจอะไรอย่างนั้นเหรอ มันก็คือ พวกเจ้าต้องกลายเป็นศพเหมือนกับเจ้าพวกนี้ยังไงล่ะ อ๋ออะไรนะ การปล่อยข้อมูลให้รั่วไหลแอบมีลูกเล่นตุกติกไม่เชื่อฟังคำสั่งแล้วก็มีอย่างอื่นอีกมากมาย นี่พวกเจ้าคิดว่าพวกเราไม่รู้จริงๆหรอว่าพวกเจ้ากำลังทำอะไรอยู่ ไว้ชีวิตพวกเราด้วยผู้อาวุโสลีมันไม่ใช่สิ่งที่พวกเราต้องการเหมือนกันนะ พวกเราถูกบังคับให้ทำนะได้โปรดเถอะผู้อาวุโสลี ฮ่า ช่างเสียงดังหนวกหูน่ารำคาญจริงๆ อ๋อ เอ้ย เจ้าพวกนี้เป็นปีศาจอาซูล่าที่มาจากขุมนรกหรือยังไงกัน นี่พวกเขาไม่รู้สึกอะไรเลยอย่างนั้นเหรอ พวกพ้องในการต่อสู้ของพวกเขาเพิ่งจะตายไป แต่ว่าพวกเขากลับไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลย พวกเขาถูกสร้างขึ้นมาจากหินหรือยังไงกัน หรือวันนี้เป็นโฉมหน้าที่แท้จริงของตระกูลหลัวอย่างนั้นเหรอ เอ้ย เจ้าโจฟานเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆด้วย พวกเจ้าสามคนฟังให้ดี เอ้ยตกใจหมด พวกเจ้าคอยคุ้มกันพวกที่กำลังขนศพกลับไปยังตระกูลหลัวซะ และอย่าคิดมีลูกเล่นตุกติกอะไร ข้าขอเตือนเจ้าไว้ก่อน เจ้าได้กลืนกินนอนโลหิตของพ่อบ้านโจเข้าไปแล้ว เขาสามารถเด็ดหัวของพวกเจ้าได้ภายในระยะทาง 1,000 ไมล์พวกเจ้าพอจะนึกภาพออกใช่ไหม อ๋อได้ครับพวกเราเข้าใจชัดเจนเลยไม่ต้องเป็นห่วงไปผู้อาวุโสเลพวกเราจะไม่มีทางอู้แน่นอน พ่อบ้านโจทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว
ผู้อาวุโสหลี่รวบรวมผู้ที่ว่องไวที่สุดจำนวน 1,000 คน ให้พวกเขาขุดหลุมลึก3 ฟุตตามจุดต่างๆพวกนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งให้กระจายข่าวเรื่องที่พวกเรากวาดล้างตระกูลหุบผานรกออกไป เพื่อให้ตระกูลย่อยของพวกเขาอยู่กันอย่างหวาดกลัวจนตัวสั่น
ข้าเข้าใจแล้ว
โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ